ผมพาเพื่อนๆมาดูรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Hyundai นะครับก็คือ Hyundai staria นะครับวันนี้แอบแม่ออยมาถ้าถูกใจจะซื้อกลับบ้านนะครับไปชมกัน
จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมราคา
ครับ
1,729,000 บาท ส่วนตัวท็อปจะเป็นรุ่น SEL นะครับผมราคา 1,999,000 บาทครับ
คือผมว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันมีประโยชน์นะผมมีแล้วหลายคันอ่ะไม่ว่าเอาผ่านมาเจสตี้ไอ้ปุ่มนี้โคตรมีประโยชน์กดก็ได้กดเปิดก็ได้ไม่ต้องดึงนะ
ดึงก็ได้ครับ
เนี่ยครับกด คือบางคันต้องดึงอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำแบบนี้มา สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคาซ่าครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Hyundai นะครับก็คือ Hyundai staria นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Hyundai พระราม 9 นะครับเราจะพามาดูว่าคันนี้มันเป็นยังไงมันสวยแค่ไหนมันมีอะไรน่าติดตามนะครับวันนี้แอบแม่ออยมาถ้าถูกใจจะซื้อกลับบ้านนะครับไปชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ก่อนที่จะไปชมรถ Hyundai staria กันนะครับวันนี้ก็ขอข้อมูลจากพี่ปอนะครับพี่ปอเป็น Customer Product ของที่ Hyundai พระราม 9 นะครับพี่ปอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ปอครับวันนี้เดี๋ยวพาไปชม staria ตัวใหม่ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Hyundai เนี่ยจะเป็นรุ่น H1 แต่ตอนนี้ H1 ก็ยังดำเนินการขายอยู่แต่มีรุ่นใหม่เข้ามาเสริมทัพนะครับซึ่งวันนี้ครับผมสนใจมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวกันอีกไม่นานละผมแอบมาชมก่อนพาเพื่อนๆมาชมกันซึ่งวันที่ลงก็น่าจะเป็นวันที่ 9 ตอนค่ำอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้แอบดูให้แม่ออยเผื่อถูกใจแอบจองให้แม่ออยสักคัน staria มีทั้งหมดกี่สีครับ
ตอนนี้มี 3 สีนะครับผม สีดำบรอนซ์เงิน
เงินโอเค
แล้วก็สีเทาครับผม
สีเทานะครับราคามันจะมีรุ่นไหนบ้างตอนนี้
จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่น S จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมราคา
ครับ
1,729,000 บาท ส่วนตัวท็อปจะเป็นรุ่น SEL นะครับผม ราคา 1,999,000 บาทครับ
ต้องบอกว่าคือเราจะชินภาพกับ H1 แต่พอมันเปลี่ยนเป็น staria เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปคือเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยไม่เหมือนกันเลยไฟหน้าคือตัวไหนครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ไฟหน้าคือด้านล่างครับผม
นี่เป็นไฟหน้า
ครับผม
ตัวตรงนี้จะเป็น
เป็น daytime running
Daytime Running Light
ครับผม
ตรงนี้จะไม่มีไฟ
ไม่มีครับผม
นะครับตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าเป็นกริลอย่างนี้นะฮะ
ครับผม สีเดียวตัวรถครับ
สีเดียวตัวรถ
ตรงนี้ไฟเลี้ยวครับผม
อ๋อไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้
ใช่
โอเค แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่กระจกข้างอีกทีนี่คือรุ่นท็อป
ใช่ครับผม
มีกล้องรอบคันมาให้
แล้วก็มีเรดาร์ครับผม
อ๋อมีเรดาร์คือรถคันนี้มันจะมีที่ผมดูมาก็คือจะมี
ใช่ครับ
Adaptive Cruise Control แล้วก็จะมีเรื่องของการเตือนการออกนอกเลน
ครับผม
แล้วแบบ ดึงกลับให้ด้วย
ใช่ครับ
Active ด้วยนะครับตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอย่างอื่นด้วย
ครับผม เตือนมุมอับด้านหลังครับผม
มุมอับด้าน ทั้งหน้าและหลังเวลาเราออกจากซอยนะครับถ้าเราขับมาแล้วแบบเราไม่เห็นรถอะแล้วเราออกอะพอมีรถมาเนี่ยเขาเบรกให้ด้วยไหม
ตั้งได้ครับผมทั้งเตือนหรือว่าช่วยเบรกครับผม
ตั้งได้ โอเคก็คือมัน active หมดเลยทั้งช่วยเบรกทั้งอะไรได้หมดเลยเห็นรถใหญ่ๆเงี้ยก็ขับสบายโอเคด้านข้างจุดเด่นมีอะไรบ้างครับตรงนี้
ได้ การดีไซน์เลยครับผมของ Hyundai staria เนี้ยก็คือเป็นเส้นขอบโลกที่มองจากอวกาศนะครับจะเป็นเส้นโค้งครับผมตัวล้อนะครับผมเป็นแม็ก18
ครับ ครับผม
นิ้วครับผม
เป็นผมนะต้องเปลี่ยนแน่นอนเลยลายนี้
<laughs>
ผมอยากได้แบบยาวๆหน่อย
แต่ใน Hyundai staria เนี้ยครับผมล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กเหมือนกันเลยครับผม
อ๋อให้ล้อแม็กมาเลยนะครับมาดูด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ก็จะมีกล้องนี่คือไฮไลท์เลยผมว่ากระจกมันใหญ่มากมันจะไม่เหมือนรถทั่วไปอ่ะมันทึบๆอันนี้มันจะโล่งมากเลยนะครับ
ใช่ครับผม ก็คือคอนเซปต์เหมือนเรานั่งอยู่บนเรือยอชต์
นั่งอยู่บนเรือยอชโอ้โห
ใช่ครับผมจะให้ทัศนวิสัยที่กว้างครับ
ไฮโซไฮโซนะฮะโอเคมาด้านข้างด้านข้างก็เป็นกระจกแบบนี้กระจกบานนี้เปิดได้ใช่ไหมครับ
ครับผม เปิดได้ครับผม
เปิดได้แบบอย่างนี้เนาะ
เป็น flash glass ครับ
อันนี้เปิดไม่ได้นะครับอันนี้แง้มได้
ครับผม
แง้มด้านออกมานะตัวนี้ มาดูด้านหลังด้านหลังผมว่าไฮไลท์เลยแหละอันนี้ซึ่งผมคุยแล้วคือตัวท็อปเนี่ยมันจะมีไฟแต่ตรงนี้ไม่ใช่ไฟนะ
เป็น dummy ครับผม
ไม่มีไฟเป็น dummy เป็นโชว์แต่ตัวท็อปตัวนี้มันจะเป็นไฟแต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมันจะไม่ใช่เป็นจุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นหลอดไฟปกติครับผม
เป็นหลอดไฟธรรมดานะครับนี่คือด้านหลังเขียนเลย staria นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2002 177 แรงม้านะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดละเกียร์ 8 speed แล้วสบายลื่นๆแล้วตอนนี้นะครับผมจะให้ดูออปชั่นเด็ดๆของรถคันนี้นะครับคือสมมุติว่าผมเดินเข้ามาหารถโดยที่มือไม่ว่างถือของนะฮะแค่เราเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับ
สองครับผม ครับผม ใช่ครับ
เขารู้เขาปลดล็อกแล้วเขานับให้5ครั้ง แล้วเขาก็เปิดให้เราเองเลยอะ เนี่ยเท่มากนี่เราก็มาเก็บของได้แต่ว่าเวลาเราเก็บของอะครับเขาก็จะร้องบอกเรานะมีเสียง ว่าฝาท้ายเปิดอยู่อ่ะผมเสร็จแล้วผมวางของเสร็จแล้วแล้วผมอยากจะปิดผมไม่จำเป็นต้องปิดนะผมเดินออกมาเลย มันจะมีไฟบอก5วิครับไฟแล้วเสียงร้องเตือน5ครั้ง ฝาท้ายปิดเองเลย นะฮะเจ๋งแค่ไหนโอ้โหประตูข้างก็เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมไปลงประตูข้างนะเวลาเข้าไปใกล้เขาจะนับให้ ดูนะ เนี่ยครับปลดล็อกให้ แล้วเขาก็จะแบบเนี่ยฮะ ตึ๊บ เฮ้ยเปิดให้อ่ะ เข้ารถโดยไม่ต้องปลดล็อกอะไรเลยอ่ะที่สำคัญนะครับเวลาเข้ามาคันนี้รถหลายๆรุ่นอ่ะมันต้องมาอย่างเงี้ย ปิดอ่ะ ลำบากอ่ะมีปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้กดทิ้งทีปิดได้นี่ เป็นไงล่ะ ว้าว แค่เปิดก็กดแค่นี้ คือผมว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันมีประโยชน์นะผมมีแล้วหลายคันอะไม่ว่าเอาผ่าน Majesty ไอ้ปุ่มนี้โคตรมีประโยชน์เรามาเล่นอะไรกันอีกดีอ่ะรีโมทยังมีประโยชน์อีกนะครับกดก็ได้กดเปิดก็ได้ไม่ต้องดึงนะ
ดึงก็ได้ครับ
เนี่ยครับกด คือบางคันต้องดึงอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำแบบนี้มานอกจากฟังก์ชันเมื่อกี้แล้วรีโมทยังใช้ฟังก์ชันในการสตาร์ทเครื่องได้นะครับรถล็อกอยู่นะครับเนี่ยรถล็อกอยู่เรากดปุ่มโฮค้าง1 2 3ประมาณอ่ะ ขึ้นเลย เรียบร้อยสตาร์ทเรียบร้อยนะครับถ้าอยากจะดับกด1ครั้ง เรียบร้อยดับเครื่องอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเวลาเราแบบสมมุติว่าเราต้องการที่จะเข้าไปในรถเปิดประตูทุกอย่างทั้งหมดเลยให้เด็กวิ่งขึ้นรถขนของขึ้นเปิดประตูกระจกหน้าเพื่อระบายความร้อนทุกอย่าง กดปุ่มนี้นะครับ เมื่อรถล็อกอยู่นะครับกดปุ่มคลายล็อกนะครับ3วิ1 2 3นะครับ ปึ๊บนะครับเปิดหมดเลย กระจกก็เปิดนี้ก็เปิด เนี่ยฮะ ถ้ากดค้างเพิ่มกระจกก็ลงเพิ่มนะเมื่อกี้จริงๆถ้าผมกดค้างเพิ่มอ่ะกระจกก็จะลงหมดเห็นไหม นี่ไง ว้าวไหมสุดยอดถ้าเราจะปิดคืน เรากด เนี่ยกดค้าง ถ้ากระจกหน้าขึ้นก็กดค้าง เป็นไงล่ะครับเจ๋งมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูฟังก์ชันข้างในกัน โอเคครับเรามาดูภายในกันนะครับก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตออนเครื่องขึ้นมาแล้วกันนะครับนี่คือจอ 10.2 นิ้วนะครับทั้งจอกลางแล้วก็จอด้านนี้เลยนะครับตัวจอกลางเนี่ยเมื่อกี้ผมคุยไว้ก็คือมันสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้กดนี้นะครับ
มันจะขึ้นครับ
ก็จะเป็นแบบ Eco เห็นไหมฮะ Sport Normal แต่ว่าหน้าจอเนี่ยยังสามารถปรับอีกรูปแบบหนึ่งได้นะฮะเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับนี่เข้ามาที่ตัว cluster นะครับ Theme Selection นะครับแล้วก็เอาตัวนี่ครับเอาตัวนี้ออกจะกลายเป็นแบบนี้ก็จะเป็น unit ของมันซึ่งหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปแต่มันก็ยังเป็น Eco Sport อยู่แต่ว่าตัว Display จะเป็นทรงคิ้วนะครับ นี่อันนี้ก็คือลูกเล่นแล้วกันนะครับตัวนี้มันจะมีการตั้งค่าหลายๆอย่างได้นะที่ผมเล่นดูเมื่อกี้นะฮะอย่าง Driving Assist นะครับนะมี Warning Time Warning การเตือนต่างๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปขับแล้วรีวิวกันอีกทีนะครับตัวนี้จะมีโหมดก็จะมี Radio มี Media
ตัวนี้สามารถ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ครับผม
อ๋อก็รุ่นใหม่ละเราก็เสียบก็ขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
นี่ครับ ใช่ครับ เสียบแค่ครั้งแรกครั้งต่อไปไม่ต้องเสียบมันจะรู้จักกันแล้วครับผม
อ๋อ
มี Wireless Charger นะครับ
wireless charge ไหนลองชาร์จดูนะฮะอย่างนี้นะใส่เข้าไป โชะ ติดไหม ตึงมาแล้วนะครับ ติดนะครับ นี่ชาร์จเรียบร้อยนะครับ มี wireless charger ให้ด้วยตัวท็อปนะครับ
ตัวนี้พิเศษก็คือจะมีระบบระบายอากาศด้วยไม่ให้มือถือร้อน
อ๋อ โอ้โห
ใช่ครับ
ผมว่ามันดูแข็งแรงดีนะ ดูแบบพวงมาลัยก็ดูแบบไม่เหมือนใครดินะ ดูล้ำๆดิ
มี Paddle Shift นะครับ
อ๋อ มี paddle shift ด้วย อันนี้ 8 speed มี paddle shift ให้เล่นได้นะ
ครับผม
เกียร์ก็จะเป็นแบบกดเอานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร นี่เมื่อกี้เห็นกล้องรอบคันมาแล้วด้วยนะฮะ เนี่ย ผมแอบถอยหลังให้ดูนะฮะ ปึ๊บ นี่ กล้องรอบคันนะฮะ นี่เส้นวิ่งด้วย เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีเมื่อกี้เห็นว่ามันจะมีโชว์ด้านนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นไฟเลี้ยวครับผม
ไฟเลี้ยวเวลาตรงนี้นะ
เราไม่ต้องมองกระจกด้านข้างครับผม
ผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเลี้ยวสมมุติว่าผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ปึ๊บให้กล้องซ้ายทำงาน เปิดไฟเลี้ยวขวา กล้องขวาทำงานอยู่ในจอนี้เลยเป็นไงล่ะ เจ๋งไหมล่ะ โอ้โหเฮ้ยผมว่าตอบโจทย์นะมันคันนี้มันให้มาค่อนข้างเยอะแล้วอะครับ แล้วก็จะมี USB ชาร์จด้วยอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ USB ชาร์จอยู่ตรงนี้ 2 ช่องนะครับ จะมีอยู่ด้านหลังทั้งหมดเนี่ยประมาณ 8 นะครับ ตรงนี้อีก 2 นะครับ จริงๆ ด้านหน้าเนี่ยเขาทำให้นั่งได้ 3 คน อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าความแบบง่ายๆก็นั่ง 2 ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกัน ครับนี้ผมมานั่งแถวที่2นะครับ ก็จะสังเกตดูว่าตรงนี้ก็จะมีที่ fix เอาไว้ car seat
ใช่ ISOFIX ครับผม
ISOFIX ไว้นะครับ
ที่นั่งเด็กครับใส่
ที่นั่งเด็กนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับคุณปอบอกว่าอันนี้มัน fix เป็น 60 ตรงนี้เป็น 40 นะครับ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นที่นั่งแบบปรับแล้วไป
ปรับแยก
2 คน ตรงนี้จะเป็นเบาะแยกอีกหนึ่งนะครับ ก็ อย่างนี้มันจะแยกเลื่อนสไลด์ได้ ผมก็ แยกออกมาอย่างนี้ได้นะครับ นี่ก็แยกต่างหากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบ น่าจะไว้
ที่แขวน
เกี่ยวแขวนของนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบคือไอเนี้ยสวิตช์เปิดปิดประตูข้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังกันต่อเลยอ๋ออันนี้ก็จะพับแบบนี้ได้นะ ทุกอันพับได้หมดเลย
ครับครับผม
นะครับ แล้วก็เลื่อนไป โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังอ๋อตรงนี้จะเป็นแบบ2ที่นั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ปรับแยกต่างหาก
มีที่เท้าแขนด้วยนะครับผม
นี่ครับ ไอ้ตรงนี้แอบแบบ เป็นส่วนตัวมากกว่าข้างหน้า <laughs> ข้างหน้านั่ง3แต่ผมว่าเบาะเขากำลังดีนะ คือเรื่องด้วยมันต้องมีพื้นที่ถึง11ที่นั่งเขาก็ทำแบบพอดีพอดีอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวนะผมคงนั่งไม่หมด แต่ว่าอาจจะทำให้เบาะมันน้อยลง เดี๋ยวมาด้านหลังต่อตรงนี้นะครับ จะบอกว่าตรงนี้มันจะมีUSB อีก2ช่อง ตรงนี้1กับตรงนี้อีก1นะครับก็ตอนนี้2 2 2ก็ตอนนี้ก็6แล้วมาด้านหลังมีอีกเดี๋ยวพับตรงนี้ให้นิดนึงนะครับโอเค โอ้นี่ดันไปข้างหน้าได้เยอะเลยนะเยอะมากก็จะมีตรงนี้นะครับ USB 1ตรงนี้ USB 1แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างตรงข้ามอีก1นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าประหลาดใจมากผมนั่งส่วนใหญ่นั่งหลังอ่ะหัวติด แต่คันนี้ มันไม่ติดแล้วมันเอนได้ นึกออกไหมผมอย่างนั่งแบบไอ้มาเจตี้อ่ะแม่งหลังอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ Hyundai เนี่ยมันได้ว่ะแต่อันนี้มันเอนได้ไหมฮะไม่ได้เนาะ
เอ็นสุดแล้วครับผม
เอนสุดแล้ว
เวลาปรับจะใช้สายเส้นนี้ครับผม
อ๋อปรับเส้นนี้โอเคครับเส้นนี้
เส้นนี้ครับเส้นนี้ใช่
เนี่ยคือมาเจตี้อ่ะแอบแบบแอบเหนื่อยอ่ะมันต้องไปทำไปให้เขาโมแต่ว่าถ้าเป็นไอเนี่ยคือคุณปรับได้แบบเฮ้ยมันเอนได้เลยอ่ะมันเอนแบบนี้ได้เลยอ่ะผมว่าโอเคนะแล้วก็แบบ กระจกเนี่ยแอบเปิดได้อ่ะคือมันยังระบายลมอะไรได้บ้างอ่ะมันไม่เหมือนรถตู้บางรุ่นที่มันระบายไม่ได้ฮะตัวเนี้ยเห็นไหมครับแล้วก็มีม่านด้วยนะครับนี่ อันนี้มีม่านอ่ะผมว่าโอเคนะสำหรับครอบครัวเนี่ยมันเป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวมันอยู่ไปอีก10 ปี8 ปีก่อนจะตกรุ่นผมว่ามันก็ work นะครับเดี๋ยวขอไปตัดสินใจหน่อยว่าจะเอายังไงดีคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูสีอื่นด้วยแล้วกันนี่ตัวนี้ก็จะมีคันนี้สีดำตัวนี้เป็นสีเทานะครับ
สีบรอนซ์เงินครับผม
สีบรอนซ์พูดผิดอีกแล้ว <laughs> ชอบสลับกับคันนู้นสีบรอนซ์เงินนะครับซึ่งมีแค่3สีแต่คันนี้เบาะข้างในเป็นสีดำ
ใช่ครับผมถ้ารถสีเทากับสีบรอนซ์เงินภายในสีดำครับ
อ๋อเราไม่สามารถสับได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผม
ถ้าอยากได้รถถ้าอยากได้ภายในดำนะคุณต้อง รถสีบรอนซ์เงินหรือไม่ก็ สีเทาก็แล้วแต่คุณชอบนะครับถ้าไม่งั้นถ้าคุณจะออกดำยังไงคุณก็ได้ภายในครีมนะครับไม่สามารถสับได้นะครับคันนี้ก็เหมือนกันคันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับส่วนตัวผมว่าไม่ดำก็เนี่ยบรอนซ์มันยังดูแต่บรอนซ์มันก็ดูมันดูตรอนดีนะมันดูแบบ
สีเทา ดูไฮ
ดูไฮดีนะไว้เป็นแนวคิดแล้วกันว่าจะเอาแบบไหนนะครับวันนี้คาซ่าพามาชมก่อนนะครับเดี๋ยวแอบไปนั่งคิดก่อนสักหน่อยว่าจะได้ออกไหมนะครับโอเควันนี้ขอบคุณคุณปอนะครับมากๆด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลกับผมนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับผม ครับยินดีครับผม
Hyundai พระราม 9ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้คาซ่ามาถ่ายนะครับพบกันในคลิปหน้านะครับว่าจะไปถ่ายอะไรกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ